เห็นบอมันขึ้นรถทุกอัน
ป้าอาจารย์มือ
เลือกบี เลือกเธอเดียวคนเธอเดียว
เติ้ลมีอีกไหมนี่เอามาใส่ขา
รถสกาย
สวยมาก ไม่ได้เอาร่มลงมาด้วย ก็นึกว่ามันตอนหน่วยยางลงมามันลิ่นจะสิเดมันบ่ได้ว่าเป็น ต้องเปียก สวัสดีค่ะ อันนี้ถึงขั้นต้องเปียกอยู่เลยเนาะ
เปียกครับผมอยู่รถ
ใช่ ถ้าอยู่ด้นๆนี่คือเปียก
เก้าอี้ก็มีแต่ไปเต้นคน
เป็นตาหักแต่อันนี้ เก็บไปแล้ว แม่เจ้าภาพ มันเป็นลบมันเป็นลบพี่น้อง
คุณพ่อไม่ค่อยเหลี่ยม
ตก ตกน่าจะตกจริง
เอาสารบ้างได้ถ้ายังไม่ถึงฤดูกาล
เอามาก็เปิดไม่ไม่เท
ๆ <laughs> เพิ่งก็ได้ออกเมื่อกี้งาน
บ่ดอนหลวงบ่กี่งานเอง
เขาก็เปิด
<laughs> มันย่ามฝนลูกมันย่ามฝน
ฝนที่นี่มันหลากหลาย
แม่นบ่ค่ะ อุ้ยตกซ้ำนี้สะดวกมั้ง โอ้ ตึ๊ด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  อุ้ยหลานสิเซ็กเศร้า อู้
อ๋อเวลาเรากลางปั๊บ ถ้าเป็นแบบนั้นมัน
แต่ว่ามอนิเตอร์ค่อยมาก ชื่อ
ตกจริงๆ
เอามอนิเตอร์ก่อนไหม โอ โอ ลืมไป เช็คเช็คใส่นิ้วดิ
เทคเทค
แม่น
แมนค่ะ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ
อันนี้เต็มแล้วว่าจะเข้านี่ ขออนุญาตหลบด้วยนะคะ ได้เข้าร่มก่อน เดี๋ยวมันก็ไปดอกจ้าแป๊บเดียว
ห้าห้าเช็คเช็คทดสอบ ทดสอบ one two
โอ้โห
เช็คเช็ค เช็คเช็ค เอาอีกหน่อย
อันนั้นนักสู้ค่ะ
เช็คเช็ค
เขาเปิดขายบัตร
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ยังค่ะ ยังไม่ได้เปิดเลยจ้ะ
ห้า ที่นี่ เสียงจากเวทีทำการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เช็ค ได้อยู่ ชึกชื่อชื่อ เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็คทดสอบทดสอบ ชีชีเฮเฮ ไม่อุงอิงเช็คไม่อุงอิงเช็ค one check two
เทปนี้เลยนะ
เซาเถาะฝนเอ๋ย
<laughs> อิ๊ว เศร้าสองคนเอ้ยเปียกอยู่ได้แม่เนี่ย แบบ เปียกเลยแหละ โอ้เด็กหน่อยคือมวนแถวบุญนะ
อันนั้น ลูกทั้งคนอ่ะ
อุ้ยมันคือไปหนาเนาะ
เออวันนี้มันมือมันได้นี่
แม่นบ่ค่ะ
เออ มืออันนั้น13 ปีเพราะว่ามันตก
ใช่ไหม เบิดมือเพิ่นบ่ตกเนาะแม่แทนที่สิตกตอนเบิดมือซะ
มันแดดไปแล้วมันตกอยู่มัน
อืม มื้อวานรินบ่อยู่นี่ อยู่กาฬสินธุ์อยู่กาฬสินธุ์รินเด้
อะไรเห็นมึงไปเต้นเลยไป จับมือมันเลย มาบูมจับมือมัน
เปียกอยู่นะแม่
ไม่ได้แสดงดอกแม่กัน
ไฟดับเหรอ
ก็ดับไฟแล้วก็ย่ำไฟสอด
มีคนดับไฟ สิบ่ได้ไปซื้ออันนั้นห่มออกไปบ่ ไปซื้อผ้ายางห่มออกไป
ตกหนักไหมนี่
ตกหนักจริงค่ะ
คือเอาผ่ายางคลุมหมดเลย
ซื้อผ้ายางห่มไป
เพราะว่า ขับสากท่านเจ้าก็นั่งเปียก เขาก็ขายบัตรแล้วมันมีคนตก
ฝนตก
ลำฟรีแล้วมันไม่ถูกสงคราม
หนูว่าเนาะน่าจะปัก ตะหักมาแม่อันเวทีไหม เวทีต่อเออยู่ ใช่ค่ะ ลำเพลินโชว์ เหมือนกับเป็นชิงช้าสวรรค์ อยู่ในแบบของเล่นเนาะ หยุดแล้ว หยุดก็หยุดแบบหยุดเลย หยุดคือหยุดเลย